สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ห้วยหลีฟาร์มนะครับ มาติดตามแปลงนา สามสิบสี่ วันหลังปักดำนะครับ วันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภานี้เราจะจัดงานชาวนาวันหยุดสัญจรนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญแฟนเพจทุกท่านนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ลงทะเบียนร่วมงานได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ในพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็พบกับทีมนักวิจัยนะครับ เรื่อง Greenhouse Gas นะครับ แล้วก็มาฟังเรื่องของหัวข้อ Net Zero ในภาคเกษตรนะครับ ว่าเราจะช่วยเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับ เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ตอนนี้ดินกำลังงวดแล้วก็หน้าดินแห้งแตกระแหงนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มีนา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ พบกันที่ห้วยหลีฟาร์มกำแพงเพชรนะครับ ลงทะเบียนร่วมงานฟรีนะครับ แจ้งชื่อพร้อมจำนวนผู้ติดตามได้ที่หน้ากิจกรรมเพจชาวนาวันหยุดนะครับ